มัมมี่ cooking สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูปลานิลทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันมาฝากกันค่ะ วิธีทำที่ง่ายมากๆ ไม่ใช้น้ำมันเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้ได้ปลานิลมาจากตลาดค่ะ กิโลละประมาณน่าจะหกสิบห้าบาทนะคะ เนื้อสวยแล้วก็สดด้วย แม่ค้าเขาก็ตัดหัวให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอามาบั้งเองนะคะ เราจะบั้งปลาเพื่อให้เวลาที่เราหมักเกลือค่ะ จะได้ซึมเข้าที่เนื้อปลา แล้วก็เวลาทอดก็สุกเร็วอีกด้วย ปลานิลหนึ่งกิโลได้ประมาณหกตัวค่ะ เดี๋ยวจะทำการบั้งทั้งหมดเลย แล้วก็ล้างให้สะอาด หลังจากนั้นก็จะแช่ฟรีซไว้ เวลาจะใช้ก็ละลายน้ำแข็ง แล้วก็นำเข้าหม้อทอดได้เลย เมื่อเราบั้งปลาเสร็จแล้วก็นำปลามาล้างให้สะอาดค่ะ จากนั้นนะคะ เติมเกลือลงไปค่ะ ใช้ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ เปิดน้ำแล้วก็แช่ปลาทิ้งไว้ คนให้เกลือละลายก่อนนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีค่ะ เมื่อครบระยะเวลาที่เราแช่ปลาไว้นะคะ ก็เทน้ำเกลือออกค่ะ โดยไม่ต้องล้างน้ำอีกรอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะซับปลาให้แห้งด้วยกระดาษอเนกประสงค์ค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้หมักปลาเพิ่มหรือว่าปรุงอะไรเพิ่มอีกนะคะ เอาแค่ให้มีรสเค็มนิดหน่อย หลังจากนั้นเราก็จะทำพริกน้ำปลาเพื่อกินกับปลาทอดค่ะ เตรียมกระดาษไขรองอบค่ะ แล้วก็นำปลาใส่ในหม้อทอดนะคะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าค่ะ ฉีดพ่นที่ตัวปลาให้ทั่วนะคะ สเปรย์น้ำมันอันนี้หาซื้อได้ที่ท็อปค่ะ หลังจากนั้นนำเข้าหม้อทอดได้เลยค่ะ ใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านไป สิบห้า นาทีแรก เดี๋ยวเราจะพลิกปลานะคะ ตอนที่พลิกปลาเนี่ย เพื่อนๆสามารถฉีดสเปรย์ที่ตัวปลาอีกรอบได้ แล้วแต่ความชอบเลย เพราะว่าถ้าคนที่ชอบให้มีความกรอบก็ฉีดสเปรย์เพิ่มได้ แต่ถ้าใครชอบแห้งๆ ไม่ชอบมันเยอะก็ไม่ต้องฉีด แล้วก็นำเข้าหม้อทอดได้เลย ระหว่างที่ทอดปลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำพริกน้ำปลากันค่ะ พริกที่ใช้ก็จะเป็นพริกขี้หนูแล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ เตรียมมะนาวแล้วก็หอมแดงค่ะ หอมแดงเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบค่ะ แต่ว่าที่กินอยู่นี่คือชอบหอมแดงมากก็เลยใส่หอมแดงเยอะหน่อย แล้วก็กระเทียมค่ะ หลังจากที่แกะกระเทียมแล้วก็หอมแดงแล้วเนี่ยจะนำไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็นำมาหั่นให้เป็นแว่นบางๆแบบนี้เลย ตามด้วยหั่นพริกค่ะ ปริมาณนี้ตามที่ชอบเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบหอมแดงเท่าไหร่กระเทียมเท่าไหร่ กะเอาเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะปรุงรสด้วยมะนาวค่ะ วันนี้จะใช้ประมาณสองซีกนะคะ ต่อไปเราจะเติมน้ำปลาค่ะ น้ำปลาที่ใช้ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านใช้ยี่ห้อนี้ประจำค่ะ รสชาติไม่ค่อยเค็มมาก คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็ชิมรสนะคะ เพื่อนๆสามารถปรุงเพิ่มได้ จะใส่น้ำปลาหรือมะนาวเพิ่มอีกก็ได้ค่ะ เอาตามชอบเลย ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ แต่ว่าระหว่างที่ทอดปลานะคะ ที่ทำอยู่ก็คือจะพลิกกลับทุกๆสิบห้านาทีค่ะ แล้วก็คอยเช็คว่าสีได้หรือยัง เอาที่เราชอบนะคะ ว่าสีจะชอบสีเข้มประมาณไหน กรอบประมาณไหนเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลานิลทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ หอมอร่อยไม่คาวนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Mommy Cooking นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ